นี่เพื่อนวิ่งเนาะพี่อยู่มุมขวานะ
ใช่ เราสั่งแก๊สมาซ้อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ดาวหนึ่งไฮรุท
ฮะ
ผมอยู่ไฮรูทนะสองคน
ตายหมดตรงบันไดตายหมด เฮ้ยอย่ายิงพี่เว้ยอย่ามองพี่
มามา
ข้างหน้านู่นข้างหน้านู่นตัวหนึ่งแล้วก็ตรงบันไดเนี่ย สองตัว
ตรงไหนนี่สองตัวเหรอ
อ่าเนี่ยบันไดนี้สองตัวมันกำลังเดินขึ้นมา
ตายตายตายแล้วโอ้โหแม่งแม่งโคตรถึกอ่ะ
อ่าพี่อยู่หลังสุดนะเนี่ย เฮ้ยใครอยู่หลังประตูอะ
ประตู
ใครอยู่หลังประตู
ยิงเลยพี่ยิงเลย
ยิงเลยครับ
ตาย
สวยหมดแล้วหมดแล้ว
อีเสียดายว่ะ
นี่พี่นะพี่นะพี่อยู่หลังสุดเลยพี่อยู่หลังสุด
ชาร์จนะโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ผมเจ็บหนักแป๊บนึงพี่
เสียดายว่ะนึกว่าเพื่อน
ไม่มีไม่มีเพื่อน
ถ้าอยู่หลังห้องคอมมายิงเลย
เพื่อนย้ำแล้วว่าอยู่หลังคอมนั้นยิงให้หมด
พี่แม่งโคตรถึกเลยอ่ะผมยัดไปเยอะมากอันแม็กเลยพี่
ชื่ออะไรไม่รู้ ขึ้นต้นด้วยตัววายอะตายหาไปแล้วมั้ง
เคลียร์เคลียร์ห้องคอมเคลียร์
พี่ซ่อมดำกูจะพอ ไม่รู้ผมตัวผมยิงตายป่ะ
ทีมแทงโก้ยิงตัวนี้ตาย ชุดเกราะดำใครวิ่งวะ
ผมผมผม
แล้วตัว เอ็ม โฟร์ มันอยู่ไหนวะตายอยู่ไหนวะ ฮะ
กำลังออกจากห้องคอม
มีตัวใช้ เอ็ม โฟร์ เก็บเสียงเอ้ยใครซ่อมดำอยู่วะ
ผมผมผม
โอเค เฮ้ยแล้วตัว เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนวะมันมีกี่ตัวทั้งหมดอะ
ตัว เอ็ม โฟร์ ตะเวยิงเปล่าตะเวยิง เอ็ม โฟร์ ไม่ใช่เหรอ ตะเวก็ใช้ เอ็ม โฟร์ เหมือนกันนะพี่
มีข้างในมีศพไหม
ก่อนนั้นมันมี
ข้างในมันมีศพไหม
ไประเบิดด้านของผม
มีสองศพอะตรงนี้
นั่นน่ะดิแล้วศพ เอ็ม โฟร์ หาย พี่ถูก เอ็ม โฟร์ ยิงนะเว้ย โอ้ย
พี่มันอ้อมมาอีกด้านหนึ่งที่ผมนั่งอยู่อะพี่
โอเคโอเคหาอยู่
ล่วงเหรอ
เออล่วงเลย
ตรงกลางเลยใช่ไหมมัน พีคออกมายิงเหรอ
ใช่ใช่เทนหนึ่งสามศูนย์
มันอยู่ในซอยกลางใช่ไหม
ตายตายตาย
สวยสวย
เช็คหน่อยเทนเทนสองสองสามศูนย์
มีอีกเหรออยู่ตรงไหน
ตรงเสาครับ
ตายตาย
สวยสวย
อ้าวแล้ว
โอเค
คนละตัวกันเรื่องอะไรวะ
ผมยิงมาไม่ตาย ไปหาหนีระเบิดอย่างไว
เออเห็นฮัน
กำลังเปิดอยู่
ตาย
ท่านอีกหน้าท่านอีกใกล้
ตายสองโอเค เฮ้ยมีอีกเหรอวะ
ไปปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
โอ้
ไอตรงนั้นแหละไอตรงไอตรงที่ผมจะบอกคือตรงนั้นแหละ คือ
มันวิ่งไป เอส ที อ่ะกุญแจ เอส ที อ่ะ
ผมผมเห็นมาแล้วมันจะอยู่ในห้องแตกใช่ไหมคุณทิม
ตายหนึ่ง
ผมเปล่าผมผมเปล่า
คุณทิมอยู่ห้องแตกใช่ไหม
ซิลเวอร์แมนโฮตายหนึ่ง
ลุกนั่งนั่งเหรอ
พี่เดี๋ยวผมจะไปวิ่งวิ่งไปหลังหลังหอนะหอนะ
โอเคโอเค
ห้องแตกตรงป้ายล้มนะคุณทิม
เอาไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่ละ
โอเคมันมันอยู่มันยังอยู่ในห้องแตกมันอยู่ในห้องแตก
ใครวิ่งขึ้นมา
ผมผมอยู่ในห้องแตก
ควันขึ้นมาหาพี่เหรอ
ผมวิ่งออกผมวิ่งออก
ผมอยู่ห้องแตกแต่ป้ายล้มนะ
โอเค
ผมวิ่งออกมาหลังหอ
แล้วเสียมเหยียกเหล็กอะไรวะ ในห้องเองมีเหล็กด้วยเหรอ
ไม่มีผมวิ่งไม่ได้เข้าห้องไหนเลยผมลงมาบันไดเดียว
เฮ้ย
ใครอยู่หลังฮอ
ผมผมอยู่หลังหอเรา
โอเค อืม
ไหนคุณนิกคุณนิกลุกนั่งหน่อยดิในป้ายห้องแตกอะ
คุณกินอยู่ไหนอะ
อยู่ผมอยู่ Scrap Land
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วลอง
มันมันรูดของเพื่อนมันไปแล้วอีกเหี้ยเอ้ยแม่งเผลอแป๊บเดียวเสียงขวัญแม่งบักขึ้นมา
มุฟมุฟไปหาคุณนับก่อน มุฟมุฟไปหาคุณนับก่อนเลย
มันไปแล้วว่ะมันไป
รอบที่ไหน นับ
มันไป เอส ที ละมันไป เอส ที ละ
ผมวิ่งอยู่ อี หนึ่งกันเนี่ย
ล้มใน เอส ที ล้ม รีบด่วนเลยขวัญ
What the fuck What the fuck เอส ที
ไอ้กระสุนรถถังอ่ะ
ผม ผมหมดแล้วพี่
อ๋อ
ไอ้ประตู เอส ที อ่ะ อาร์ บี เอส ที อ่ะ
อ๋อ
โอเค get
โอ้โหต้อง
ไอห้องห้องปืนห้องปืน
ต้องต้องไปห้องปืนอ่ะใช่มันอาจจะไปมันโผล่มันโผล่
ตรงไหนวะยิงไม่ได้เหรอเอ็งยิงไม่ได้เหรอ
ผมยิงไม่ได้ผมโทรมองไกล
มันโผล่ตรงไหนอ่ะมันโผล่ตรงไหน
โอ้ตรงประตูเอทีเลยประตูเลย
อ๋อโอเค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 
มีเก็บเสียง
ใช่ตรงประตูทางเข้าอ่ะเออ
เปิด stamina ด้วยเด้อ
ฟิเวอร์วันโฮอยู่ตรงไหน
ข้างหลัง
ตบ
เช็คศพ
รั้วเลยนั่นแหละตอนแถวๆรถ
ตบก็
โหมันมันวิ่งออกมันมันวิ่งเข้าไป
มันเจ็บมันเจ็บ
กำลังเข้าไป
ผมได้แค่ detect นะพี่
ทีมนะที่ที่ผมนะที่ผมนะ
มันออกขวาไป
ผมได้ยินเสียงอยู่อยู่ซ้าย
ซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง ตายหนึ่ง
ตามพี่อัพ
เข้ามาแล้ว
เฮ้ย
ได้เปล่า
ตายตายตาย
เย็ดแม่พี่อัพผมไม่ยิงเพราะว่าพี่บังไอ้เหี้ย
เคลียร์ไหมน่าจะเคลียร์นะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอา
ยิงยิงกับใครวะน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้พี่กำลังมาชาร์จมัน
ด้านขวาเออผมอยู่ด้านขวาพี่นะ
หน้าเราเลยใกล้มาก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ล่วงหนึ่ง
แค่แค่ไหนทำมือพี่
โอ๊ยขวามือ
ด้านด้านขวามือข้างหลัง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  ข้างหลังข้างหลังข้างหลังยิงแขนดำเลยเหี้ย
หมอบลงหมอบไว้
หมอบแล้วครับหมอบแล้ว ยิงสองนัดแขนขาดำมึงยิงแบบไหนเนี่ย
เฮ้ยเอ็งวิ่งกลับไป
ออกซ้าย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 ไปแล้วออกซ้ายไปแล้ว
มันอยู่หลังเรามันอยู่หลังเรา
เอาแล้วแล้วที่ด้านซ้ายนั่นคือใครเราอัพเหรอ
ตายหนึ่งด้านซ้ายตายด้านซ้ายตายมันอยู่หลังเองอีกตัวหนึ่ง
แขนแตก
หลบไว้หลบไว้มันเห็นเองเหรอวะ
เออเห็น มันพยายามหามุมยิงผมตลอดเลยแล้วแขนขากูหักอีกแล้ว
พี่ พี่เห็นแล้วพี่พี่
ไอสัตว์เอ้ย
เนตไปดิคว้างเนตไป พี่
มันมันลงมาเหรอ
ไม่พี่อยู่ข้างหลัง มันอยู่ตรง เออแถวนั้นแหละ พี่ชาร์จเลย หาอยู่ มีคนนอนตายตรงนี้ตัวหนึ่ง ไม่น่าใช่มันอะ
ไม่ใช่นะผมว่าไม่ใช่ ยังไม่เห็นนะพี่
พี่วิ่งฉีกขวาขึ้นมา
โอเค
หรือว่ามันวะ
มันโดนใครยิงอ่ะ
อาจจะโดนเนตเราไง พี่อยู่ข้างบนนะ อยู่ข้างล่างไว้
อยู่ดีก็มีตัวเต็มมาให้กูยิงกระบาลเฉย
น่าอยู่แถวนี้แหละ
The fuck
ยังเห็นมันอยู่แวบ
หลังหลังหลังนี้ฝั่งนี้ผมไม่เห็นนะ
ๆไหนวะ
The fuck
พี่ว่าแม่งนี่แหละโดนระเบิดตาย อ่ะมันมัน
โอเคชื่อผมฆ่าใช่ไหม
เช็คแป๊บ
เน็ตพี่
cover ที โดน เอฟ วัน AMBUSLER โอเค โดนระเบิดพี่ตาย
อ๋อระเบิดพี่ตายโอเคสวย
สวยพี่
สวยพี่สวย ตามไม่เก็บไปสี่แล้วห้าแล้วดิ
ไม่ถึง
คืน
สวยครับพี่พี
เดี๋ยวคืนนี้ล่อซื้อเปิดซิงตะเวอีกรอบเออเมื่อคืนตะเวแม่งซิง
ตอมสาม
อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นบน
เออผมตายอีกแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยบนดอม
ผมเห็นผมเห็นแต่ห้องอะผมไม่เห็นครัว
แน่ใจว่าสองหรือสามว่ะ
น่ามี thermal ถ้ามี thermal ผมน่าจะโดนยิงอะ
ที่โดนมาตรงกลางชั้นสามละ
คุณ ยัน
ยัน
เออ ตามพี่อัพเลยท่าน จะได้ซ้อนกันทัน
มันอยู่ฝั่งห้องน้ำว่ะ
อืม ห้องน้ำที่ตรงไหนอะห้องน้ำมันมีสองทางพี่ระหว่างห้องม้ากับ
อ่า ปีกซ้ายแหละที่ยิงยิง
โอเค โอเค
ที่ได้ยินเสียงมันพันยาอยู่เมื่อกี้
มันไม่น่ากล้าพันยาถ้ามันรู้พี่เข้าไปอะ
ผมมาแล้ว เฮ้ยโอเค
มามา ผมไง ข้ามท่านเนี่ย
โอเค
เนี่ยมันอยู่
ออกไปมา
มันอยู่ที่ผมมองเนี่ย
บักบักบักยิง
โอ้ยมีขวามือด้วย
หายละ
ขวามือไอ้มาร์คใช่ไหมพี่
ตายหนึ่ง
โอ้ยผมตายโอ้โหมันเจ็บมาก
ตายสอง
โอเค
โอเค
ใจเย็นพี่ ผมขึ้นดอมสองละ
เออไปเดินเปิดห้องเลย
ต้องการคนรีบบอกพี่ผมจะ
ใช่บางคนเล่นวันเดียว Bitch! Get the fuck out of my room, man! มี sniper รถบล็อกขวามือตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมขึ้น โอเคโอเคผมจะออกขวาไปดูนะ
เซเว่นตัวหนึ่ง มีคนวิ่งข้ามไป ไม่ได้วิ่งข้ามไปวิ่งข้ามมา
เสียงสไนป์ปะเนี่ย
ยิง
ตรงรถเมล์สีขาวอะ
ใครยิงไหนใครยิง
พี่ พี่ยิงมันตรงรถรถเก๋งสีขาวตรงแยก
ผมไม่ได้ยิง รู้แล้วรู้แล้ว ตบผมมาละ
ผมอยู่ตรงทางขวานะริมกำแพงกำแพงเลยหิน
รถรถรถเก๋งสีขาวตายเหลือเหลือในเซเว่นยังไม่ตาย เฮ้ยลูกหมด ไอ้เจ้ามันนอนหมอบยิงกูอยู่ พินไว้พี่ข้าม
มันตายแล้วเนี่ยพี่
มันถูกใครยิงตายวะ
ไม่รู้
ผมอยู่ตรงไอ้นี่นะอ่าบังเกอร์ในบังบังเท้าบังเท้า
มันอยู่ข้างถนนเลย
ตายตายคนละตัวไอ้เหี้ย
โอ้ยยัดแม่เอ้ยเกือบละไอ้แซ่
ผมอยู่ตรงรถบล็อกนะพี่
วู้
พอวิ่งมา
ไปเซเว่นกันหมด
แบ่งกันโดดแบ่งกันโดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
บนเขาสไนยิงผม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อ้อมไปอ้อมไปคอนตักคนนึงใครที่เป็น snipe อ่ะ
โอเค
ขวัญหลบไว้ก่อน
เนี่ยผมตายตรงเนิน
แล้วแสงสีขาวมันหายไปเหรอ
ไม่หายพี่มันนอนนิ่งกิ๊บเลยอะอยู่
แสดงว่า
ตาย
ข้างๆศพคุณขวัญ
ตายแสดง
หรือเปล่า
ใกล้ๆ
คือ
ว่าตาย
อะใกล้ๆกันเลยอะ
ผมยิงไม่แน่ใจ
ดูไว้
ให้ผมไปเช็คไหม หรือไง
พี่กำลังเข้า
ต้องเน็ตขึ้นไปก่อน
เพื่อนเดินขึ้นไปเหรอเมื่อกี้เนี่ยตรงรถดำอ่ะจี๊ปดำอ่ะใช่ไหมเพื่อนอยู่ตรงจี๊ปดำ
ยังยังยัง ยังผมยิงไม่
ใช่หรือเปล่าเพื่อนอะเพื่อนหรือเปล่า
เพื่อนแบร์เปล่าวะเนี่ยเนี่ยโอ๊ย ตาย ตาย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 หยุดหยุดหยุด
เหี้ย ตัวนั้นเหรอ
อะไรวะ
เฮีย
หันมาเจอพอดีเลยแม่งผมก็โดนหลังแล้ว
อะไรวะ อะไร